BYD Yangwang U เจ็ด สองพันยี่สิบห้า เป็นรถซีดานไฟฟ้าสุดหรูที่มาพร้อมกับเทคโนโลยีล้ำสมัยและดีไซน์ที่โดดเด่น สร้างขึ้นเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้ขับขี่ที่ต้องการความเร็ว ความสะดวกสบายและความปลอดภัยในระดับสูงสุดรถคันนี้เป็นอีกก้าวของ BYD ในการพัฒนาอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้า ดีไซน์ภายนอกของ Yangwang U เจ็ด โดดเด่นด้วยรูปลักษณ์ที่โฉบเฉี่ยว ล้ำยุคและเป็นเอกลักษณ์เส้นสายตัวรถถูกออกแบบให้มีความไหลลื่นตามหลักอากาศพลศาสตร์ ไฟหน้าเลดทรงเรียวให้ลุคที่ดุดันพร้อมเทคโนโลยีส่องสว่างอัจฉริยะ ล้ออัลลอยขนาดใหญ่ช่วยเสริมภาพลักษณ์ความสปอร์ตและพรีเมียม ในด้านสมรรถนะ BYD Yangwang U เจ็ด ขับเคลื่อนด้วยระบบมอเตอร์ไฟฟ้ากำลังสูงที่ให้พละกำลังมหาศาล ทำอัตราเร่งจาก ศูนย์ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง ได้ในเวลาเพียงไม่กี่วินาทีแบตเตอรี่ขนาดใหญ่รองรับระยะทางวิ่งที่ยาวนานต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง ระบบช่วงล่างที่ล้ำสมัยช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลและมั่นคงบนทุกสภาพถนน ห้องโดยสารภายในได้รับการออกแบบอย่างหรูหราและกว้างขวาง มาพร้อมกับวัสดุระดับพรีเมียมและเทคโนโลยีล้ำสมัย หน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่รองรับระบบอินโฟเทนเมนต์อัจฉริยะ เบาะที่นั่งปรับได้หลายระดับพร้อมฟังก์ชันอุ่นและระบายอากาศ ระบบเสียงรอบทิศทางระดับพรีเมียมช่วยเพิ่มประสบการณ์การขับขี่ให้เหนือชั้น ด้านความปลอดภัย Yangwang U เจ็ด มาพร้อมกับเทคโนโลยีช่วยขับขี่ขั้นสูง เช่นระบบช่วยเบรกฉุกเฉินระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน กล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา และระบบเตือนการชนล่วงหน้าโครงสร้างตัวถังแข็งแรงช่วยลดแรงกระแทกในกรณีเกิดอุบัติเหตุ BYD Yangwang U เจ็ด สองพันยี่สิบห้า เป็นตัวเลือกที่สมบูรณ์แบบสำหรับผู้ที่มองหารถซีดานไฟฟ้าที่มาพร้อมกับความหรูหรา สมรรถนะสูง และเทคโนโลยีล้ำยุคตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในเมืองและการเดินทางระยะไกลอย่างลงตัว